สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง การเพิ่มผลผลิต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชา การบริหารงานคุณภาพในองค์การ รหัสวิชา สามศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขีดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง โดยจะมีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นายณัฐดนัยจงพิพัฒน์ สอง นางสาวหรรษลักษณ์ มิตรชอบ สาม นายเพชรรัตน์ ดอระวงษ์ สี่ นายนัฐพงษ์ มูลทองสุข
ความหมายของการเพิ่มผลผลิต หมายถึงอัตราส่วนที่สามารถผลิตได้กับปัจจัยที่สามารถนำเข้าได้ ซึ่งเกิดจากประสิทธิภาพและผลจากการทำงานของคนในในองค์กรครับ โดยจะมีแผนผังความคิดดังนี้ แนวคิด ปัจจัยที่มีอิทธิพล ประเภทการเพิ่มผลผลิต และการวัดการเพิ่มผลผลิตครับ โดยแนวคิดทางวิทยาศาสตร์นะครับ จะหมายถึงการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในการผลิตอย่างคุ้มค่า ซึ่งอาจใช้วิธีการลดต้นทุนครับ โดยจะประกอบไปด้วยรายละเอียดเฉพาะอย่างไม่ว่าจะเป็นเงิน แนวคิดต่างๆ หรือสินค้าต่างๆครับ โดยจะผ่านแนวความคิด ซึ่งโดยจะมาผ่านวิธีการวิทยาศาสตร์เพื่อค้นหาข้อเท็จจริงและหาความสัมพันธ์และสาเหตุครับ การเพิ่มผลผลิตตามแนวความคิดทางวิทยาศาสตร์นะครับ จะแบ่งออกเป็นสี่แนวทางดังนี้ หนึ่ง การเพิ่มผลผลิตโดยใช้ปัจจัยการผลิตเท่าเดิม สอง การเพิ่มผลผลิตโดยใช้ปัจจัยการผลิตลดลง สาม การรักษาผลผลิตเท่าเดิม แต่ลดปัจจัยการผลิตลง สี่ การเพิ่มผลผลิตและเพิ่มปัจจัยการผลิตในอัตราส่วนปัจจัยการผลิตต่ำกว่าการเพิ่มผลผลิตครับ แนวคิดทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งจะเป็นเครื่องช่วยแสดงถึงความสำเร็จของเป้าหมายพื้นฐาน ซึ่งนำสู่การพัฒนาคุณภาพในการทำงานที่ดียิ่งขึ้นของคนในองค์กรครับ เหตุผลของการเพิ่มผลผลิตนะครับ หนึ่ง เพราะทรัพยากรที่จำกัด การเพิ่มผลผลิตเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ และนับวันยิ่งจะน้อยลง เราจึงต้องคิดว่าจะใช้ประโยชน์ยังไง ให้มีการสูญเสียน้อยที่สุด สอง การเพิ่มผลผลิตเป็นเครื่องช่วยในการวางแผนทั้งในปัจจุบันและในอนาคต การกำหนดผลผลิตในสัดส่วนที่เหมาะสมกับความต้องการเพื่อไม่ให้เกิดส่วนเกิน ซึ่งถือเป็นความสูญเสียของทรัพยากรครับ สาม เพราะการแข่งขันบริษัทต่างๆจะอยู่รอดก็ต้องมีการปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ โดยแนวทางในการปรับปรุงประสิทธิภาพเพื่อลดต้นทุน ซึ่งทำให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้ครับ สี่ เพราะกำไร การเพิ่มผลผลิตเป็นการลดต้นทุนเพื่อผลกำไร เพื่อนำไปแบ่งปันให้แก่บุคคลในองค์กรไม่ว่าจะเป็นพนักงานและหุ้นส่วนต่างๆครับ ผลลัพธ์ของการเพิ่มผลผลิต ต่อพนักงาน พนักงานมีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดียิ่งขึ้น สุขภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ความมั่นคงในการทำงานที่ดียิ่งขึ้น และทักษะที่มากขึ้นครับ ต่อผู้บริโภค ผู้บริโภคสามารถซื้อสินค้าและและบริการในราคาที่ถูกลง เพราะการเพิ่มผลผลิตจะช่วยลดต้นทุนในการผลิตครับ และยังสามารถเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพที่สูงยิ่งขึ้น และมีให้เลือกมากยิ่งขึ้นครับ ต่อผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการสามารถขยายรูปแบบในการลงทุนที่มากขึ้น เพื่อให้สินค้าและบริการในการนำเสนอที่มากขึ้นครับ เพิ่มขีดจำกัดในความสามารถในการแข่งขันต่อบริษัทอื่นๆได้มากยิ่งขึ้น เพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีและการผลิตมากยิ่งขึ้นครับ และเพิ่มโอกาสในการทำงานครับ
ประเภทของการเพิ่มผลผลิต เทคนิคในการเพิ่มผลผลิตแบบเน้นงานคือ เพื่อพัฒนาปรับปรุงวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง การศึกษาวิธีการทำงาน คือ วิธีการทำงานโดยเรียงลำดับเป็นขั้นตอน บันไดแปดขั้นในการศึกษาวิธีการทำงาน หนึ่ง เลือกงานสำคัญ สอง บันทึกโดยตรง สาม ลงมือตรวจตรา สี่ พัฒนาวิธีใหม่ ห้า วัดให้รู้จริง หก ทุกสิ่งนิยามไว้ เจ็ด ใช้งานเป็นประจำ แปด ดำรงไว้ซึ่งวิธี หนึ่งจุดสอง กายศาสตร์ คือ การทำงานให้มีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงที่มีผลต่อสุขภาพ สอง เทคนิคการเพิ่มผลผลิตแบบเน้นเทคโนโลยี คือ การใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยงาน หุ่นยนต์ เทคโนโลยีแบบกลุ่ม เป็นต้น สาม เทคนิคการเพิ่มผลผลิตแบบเน้นพนักงาน คือ การกระตุ้นให้พนักงานที่มีความสามารถเข้ามาใช้ในการทำงานได้อย่างเต็มที่ สี่ เทคนิคการเพิ่มผลผลิตแบบเน้นผลิตภัณฑ์ คือ วิธีการดัดแปลงผลผลิตให้มีประโยชน์มาใช้สอยได้ดีขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า เทคนิคการเพิ่มผลผลิตแบบเน้นวัสดุ คือ การวางแผน การออกแบบ การจัดเรียงวัสดุ เพื่อใช้ในปริมาณที่ต้องการ
การวัดการเพิ่มผลผลิต การวัดผลหมายถึง การวัดผลงานเมื่อเปรียบเทียบมาตรฐานที่ได้กำหนดไว้โดยมีหลักเกณฑ์แน่นอนว่ามีผลงานอย่างไร การประเมินผลหมายถึง การประเมินค่าของบุคคลหนึ่งบุคคลใดหรือในกลุ่มบุคคลในการปฏิบัติงาน เพื่อประโยชน์ในการจัดอันดับในการทำงานในองค์กรว่าควรจะจัดให้อยู่ใน ลำดับชั้นอย่างไร การประเมินผลการปฏิบัติงานหมายถึง การวิเคราะห์และอธิบายลักษณะว่ามีงานชิ้นใดมีความสัมพันธ์กับเวลาและค่าใช้จ่ายอย่างไร วัชนีวัดผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง เฉพาะเจาะจง สอง สามารถวัดผลได้ สาม สามารถให้บรรลุผลได้ สี่ ตรงประเด็น ห้า มีกำหนดเวลาที่แน่นอน สาเหตุที่ต้องวัดการเพิ่มผลผลิต การวัดการเพิ่มผลผลิตคือการปรับปรุงเพิ่มผลผลิตอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง สังเกตการเพิ่มผลผลิตขององค์กรการ ลดลงหรือไม่เมื่อเปรียบเทียบกับเวลาก่อนหน้า สอง เปรียบเทียบการเพิ่มผลผลิตของแต่ละคน แต่ละหน่วยงานขององค์กร สาม ประสานความร่วมมือระหว่างฝ่ายพนักงานและฝ่ายบริหารในการผลิตให้สูงขึ้น สี่ แสดงผลการปฏิบัติงานให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดได้รับทราบ ห้า ส่งเสริมการจ่ายค่าตอบแทนองค์กรการให้กับพนักงาน องค์องค์ประกอบของการวัดการเพิ่มผลผลิต องค์ประกอบหลักที่นำมาใช้วัดการเพิ่มผลผลิตทุกประเภทซึ่งมีผลต่อการปรับปรุงการเพิ่มผลผลิต ได้แก่ผลผลิตซึ่งจะอยู่ในรูปของการซึ่งจะอยู่ในรูปของปริมาณที่สามารถวัดค่าได้ ระดับของผลผลิตแบ่งออกเป็นสองระดับ หนึ่ง สินค้าหรือบริการที่พร้อมจำหน่ายให้แก่ลูกค้า สอง สินค้าหรือบริการที่ผ่านกระบวนการในกระบวนการหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่สมบูรณ์ การวัดการเพิ่มผลผลิตโดยการวัด ผลผลิตทั้งที่เป็นสินค้าหรือบริการสามารถแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง ประมาณ ประมาณการผลิตเป็นการผลิตในเชิงประมาณซึ่งสามารถทำได้โดยดูจากตัวเลขที่ได้จากการผลิต สอง มูลค่าการผลิต การวัดในกรณีนี้จะตีค่าผลิตผลที่ได้จาก เป็นจำนวนเงิน สาม มูลค่าเพิ่ม การพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านต่างๆให้มีคุณค่าผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้น
หัวข้อต่อไปเป็นประเภทของการวัดการเพิ่มผลผลิต หัวข้อแรกคือการวัดการเพิ่มผลผลิตโดยรวมและบางส่วน คือการวัดการเพิ่มผลผลิตโดยรวมจะสะท้อนให้เห็นภาพในองค์กรหรือระดับ ระดับรวม หัวข้อที่สองเป็นการวัดการเพิ่มผลผลิตเชิงกายภาพ เป็นการวัดการเพิ่มผลผลิตในองค์กรและระดับแผนกหรือระดับพนักงาน หรือหัวหน้า หัวข้อที่สามคือการวัดการเพิ่มผลผลิตเชิงกายภาพ คือข้อมูลที่เกิดจากความสามารถพนักงานและผู้บริหารทุก ทุกคนภายในองค์กรที่ แปรสภาพปัจจัยการผลิตเป็นให้เป็น สินค้าและบริการ หัวข้อที่สี่ การวัดการเพิ่มผลผลิต ในทางปฏิบัติ คือองค์กรที่จะทำการวัดการเพิ่มผลผลิตในเชิงกายภาพ เชิงข้อมูลและเชิง มูลค่าเพื่อเพิ่มไปพร้อมๆกัน หัวข้อถัดไปคือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเพิ่มผลผลิต หนึ่ง นโยบายรัฐ นโยบายรัฐหมาย หมายถึงแนวทางที่รัฐกำหนดขอบเขต ควบควบคุมถึงเป้าหมาย รัฐในการที่จะเร่งรัฐพัฒนาเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชนในให้ในชาติให้ ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่รัฐ ตั้งไว้ หัวข้อที่สองทรัพยากรที่ใช้ หมายถึงทรัพยากร ทั้งหลายที่ ใช้ประโยชน์ในทางเศรษฐกิจซึ่งมีผลต่อระบบ การเพิ่ม ผลผลิตในทั้งสิ้นได้แก่ทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรบุคคล หัวข้อถัดไปค่านิยมทางสังคมและวัฒนธรรมจะรวมถึง จริยธรรมในการทำงานและทัศนคติของบุคคล เช่น ค่านิยมส่วนบุคคล และ ทัศนคติของคนในสังคมเรียกว่าค่า ค่านิยมสังคม ซึ่งมีผลต่อการเพิ่มผลผลิต ทั้งทัศนคติที่เกี่ยวข้องกับการการเพิ่มผลผลิต องค์ประกอบของระบบวางแผนทรัพยากร เอ็ม อาร์ พี คือการวางแผนการทำงานอย่างมีระบบมีแบบแผน ระบบทันเวลาพอดี เป็นระบบบริหารงาน การผลิต ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง การขจัดความสูญเปล่าในด้านต่างๆ สอง การควบคุม กระแสวัสดุเพื่อลดการนำจากจุดซื้อ จนถึงจุดที่วัสดุไป ถึงสายการผลิต ข้อ สาม การเปิดโปงและจำกัด ที่ต้นตอปัญหาแทนที่จะไปกำจัดที่ปลายปลายทาง หัวข้อถัดไป คือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดการเพิ่มผลผลิตประสบความสำเร็จ หนึ่ง จะต้องได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายผู้บริหาร คือผู้บริหารระดับสูงจะต้องให้การสนับสนุนสนับสนุนในทุกๆด้าน ทั้งทั้งเรื่องงบประมาณและการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พนักงาน หัวข้อที่สอง บรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดีและเอื้ออำนวยต่อองค์กร คือจะเป็น สิ่งกระตุ้นให้พนักงานทุกคนในองค์กรมีความพยายามที่จะปรับปรุงเพื่อเพิ่มผลผลิตในการทำงานมากขึ้น ดังนั้น การสร้างบรรยากาศ และสภาวะแวดล้อมในการทำงาน ที่ดีก็เพื่อให้พนักงานมีทัศนคติที่ดีขึ้นในการทำงาน หัวข้อที่สามพนักงานทุกคน ทุกระดับในองค์กรจะต้องถือเป็นข้อตกลงร่วมกัน คือจะมีส่วนร่วมช่วยซึ่งกันและกัน เรื่องราวของการปรับปรุงการทำงานเพิ่มผลผลิต หัวข้อที่สี่ คือการปรับปรุงการเพิ่มผลผลิต เป็นโครงการต่อเนื่องระยะยาว ดังนั้นเพื่อทำการ ดำเนินโครงการ เป็นไปอย่างต่อเนื่องที่แท้จริง องค์กรจำเป็นต้องแต่งตั้งผู้รับผิดชอบและคณะกรรมการทำเรื่องดังกล่าวนี้ขึ้นมา ข้อ ห้า องค์กรจะต้องสร้างสัมพันธภาพที่ดีให้ ให้เกิดระหว่างพนักงานและฝ่ายบริหาร ซึ่งจะช่วยให้เกิดความร่วมมือ ระหว่าง ในการ รัฐปรับปรุง การทำงาน ข้อ หก การปรับปรุงการเพิ่ม การทำงานเพื่อ เพิ่มผลผลิต นั้นจะต้องมีการวัดและการประเมินผลในการทำงาน ตามวงจร ที่กล่าวไปแล้วเพื่อหาแนวทางที่ชัดเจนและปรับปรุงวิธีการทำงานเพื่อเพิ่มผลผลิตในช่วงเวลา นั้น หัวข้อสุดท้ายคือผล ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเพิ่มผลผลิตจะต้องได้รับการจัดสรรแบ่งปันทุกฝ่ายอย่างเหมาะสมเช่น ฝ่ายเจ้าหน้าที่กิจการบริหารพนักงานประชาชนทั่วไป ตลอดจน ทั้งรัฐและการเพิ่มผลผลิตเกิดประโยชน์ทะลุเป้าที่แท้จริง ขอจบขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ